กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกูท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูปกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่าน และคนที่ท่านรักครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคม 2566 ของชาวลัคนาราศีมิถุน หรือราศีเมถุนครับ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคมโดยประมาณครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนครับ คุณมีดาวพระพุธครับเป็นดาวจุลวาสนานะครับ เดือนนี้ก็มีการยกย้ายราศีอยู่หนึ่งเตี่ยครับโดยช่วงต้นเดือนครับช่วงวันที่ 1 ถึง 14 ตุลาคม ช่วงนี้ดาววาสนาของชาวมิถุนนะครับก็ยังคงสถิตเป็นตำแหน่งเกษตรและเป็นตำแหน่งอุดนะครับถือว่าเข้มแข็งที่สุดในรอบปีนะครับเป็นตำแหน่งพิเศษเฉพาะคุณเพราะว่าตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับเกณฑ์อุดมสมบูรณ์วาสนาดีเด่นจะนะครับมาอยู่ที่เดือนพันธุด้วยนะครับต้องบอกว่าในช่วงต้นเดือนชาวลัคนาราศีเมถุนจะมี โอกาสนะครับได้เกี่ยวข้องเรื่องของมรดกทรัพย์สินครับมีโอกาสได้รับสิทธิผลประโยชน์หรือว่าบ้านรถยนต์หรือว่าที่ดินได้นะครับท่านใดติดประกอบอาชีพเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ถือว่าญาติดีๆจะนะครับ เรื่องของบ้านก็ขายได้นะครับขายได้ราคาที่ดีถูกใจคุณด้วยนะครับหรือว่ามีโอกาสได้เก็บหอมรอมริบแล้วจะยิบจับอะไรอย่าง เก็บหอมรอมริบเนี่ยเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินได้นะเป็นบ้านรถยนต์ที่ดินได้ด้วยนะครับ ดาวพระพุธเป็นดาวจุลพันธุนะก็ชัดเจนนะครับ มีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับเรื่องใหม่ๆในชีวิตนะครับบางท่านมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับเป็นห้องว่าการยกย้ายเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเนี่ยเรื่องของหน้าที่การงานก็มีโอกาส เจริญก้าวหน้าในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นนะครับใครทำมาค้าขายก็ชัดเจนนะครับเรื่องของการค้าขายได้สตังค์เป็นกลุ่มก้อนถือว่ามีครับแล้วก็ยังมีดาวพระเกตุกลุ่มหลักช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนต้องบอกว่ามีดาว บุญใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยมาอยู่จะนี่นะครับมีโอกาสได้รับมีโชคมีลาภหรือว่ามีเกณฑ์เรื่องของสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์หรือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเรื่องทุกประการนะครับวาสนาดีเด่นนะครับ โดยวันที่ 3 ตุลาคมถึงสิ้นเดือนครับมีดาวพระอังคารนะครับเจ้าเรือนอริแล้วก็เจ้าเรือนลาภะ มาอ่อนกำลังเป็นพระนะครับอยู่เรือนพุทธะในช่วงนี้ต้องมองว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาเหมือนกันครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยอาจจะมีเรื่องมาเข้าใจกันนะครับกับคนอายุน้อยกว่าหรือว่าลูกน้องบริวาร ลูกหรือหลานที่คุณเลี้ยงอยู่เนี่ยมีเกณฑ์จะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบาย เล็กๆน้อยๆได้นะครับเพราะว่าเป็นพระก็ต้องกังวลนะครับเพราะว่าหมายถึงว่าอาจจะเป็นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มอง ดาวพระพุธครับเจ้าเรือนวาสนาของคุณจะย้ายราศีกำครับช่วงวันที่15 ตุลาคมนะครับจนถึงสิ้นเดือน ยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนพุทธะนะครับเป็นตำแหน่งอุจจาภิมุขก็ถือว่าดาวก็ยังให้คุณอยู่นะครับอาจจะย่อนกว่าช่วงต้นเดือนครับวาสนาจะยังคง รู้สึกว่าจะมีไฟขึ้นนะครับได้ มีความคิดความ เห็นเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาสได้ปรับปรุงแก้ไขในชีวิตที่หนักขึ้นรู้สึกว่าจะมี พละกำลังกำลังกายกำลังใจที่ดีครับช่วงนี้ก็มีเกณฑ์เรื่องของโชคลาภด้วยนะครับบนหัวโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงกึ่งเดือนหลังถือว่ามีจะหนักนะครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีมิถุนครับ คุณมีดาวพฤหัสบดีครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับเรื่องของการงานอาชีพและก็หน้าที่นะครับ ช่วงตลอดเดือนนี้นะครับดาวพฤหัสบดียังคงสถิตเป็นราชาโชคนะครับ อุดมเกณฑ์ตัวเองนะครับอยู่ที่เรือนพันอยู่ที่เรือนลาภะครับแต่จรถอยหลังนะภาคองศาอยู่กับ132วันต้องมองว่าชาวลัคนาราศีเมถุนเรื่องของหน้าที่การงานยังคงดียังคงมั่นคงครับเพียงแต่มันถอยหลังแปลว่ามันต้องใช้เวลานักครับมันต้องอึดอัดใจพ่องนะครับท่านใดประกอบอาชีพการทำมาค้าขายก็พยายามนะครับขายเป็นเงินสดนะครับถ้าขายเป็นเงินเจือมันจะมีปัญหามันจะง่ายให้เขา อึดอัดใจแล้วมีผลเรื่องของธุรกิจสภาพคล่องในระยะยาวได้นะครับ ท่านใดทำงานบริษัทงานองค์กรมีเกณฑ์ได้เกี่ยวข้องกับงานเก่าๆได้แก้ไขปัญหาตัวเก่างานยิบชับอะไรอย่างไปแล้วมันต้องไปแก้ไขปรับปรุงอยู่ตลอดนะครับแต่ภาพรวมก็ยังคง มีคนช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับรวมถึงงานอาจจะต้องใช้เวลาหรือว่ายิดน้อยแต่ได้สตังค์หรือว่าได้รายได้พิเศษเพิ่มอยู่นะครับอยู่ที่เรือนลาภะจะนี่หรือว่าการทำงานบริษัทองค์กรเนี่ย ได้เรื่องของผลงานที่ค่อนข้างจะดีแล้วก็โดดเด่นในที่ทำงานนะครับความก้าวหน้าก็ถือว่ามีครับ หรือว่าลาภผลด้านการทำงานนะครับดาวพระอังคาร ในช่วงวันที่1ถึง2ก็ยังคงดีนะครับการทำมาค้าขายนะครับช่วงวันที่3ตุลาคมถึงสิ้นเดือนช่วงนี้ดาวพระอังคารย้ายราศีนะครับยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนพุทธะนะครับแต่เป็นพระอ่อนกำลังครับ ช่วงนี้ชาวมิถุนเนี่ยอาจจะมี โชคลาภด้านการทำงานอยู่นะเพียงแต่มันเป็นพระปลายแปลว่ามันได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับใครทำงานบริษัทงานองค์กรเรื่องของรายได้พิเศษหรือว่าของกำนันสินน้ำใจได้มาแล้วก็แบ่งสรรปันส่วนนะครับเปิดโรงงานพ่องนะครับจะได้รักษาผลส่วนใหญ่ไว้ได้แล้วก็จะได้บ่มีปัญหาในที่ทำงานนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ทำมาค้าขายก็เช่นเดียวกันนะครับแบ่งส่วนหนึ่งบริจาคทำบุญก็ได้นะครับเรื่องของลาภผลหรือว่าโชคลาภด้านการทำงาน เจ้าเรือนสุภาครับดาวพระราหูมีการย้ายราศีครับเรื่องของงานบริษัทองค์งานองค์กรในช่วงวันที่1ถึง16ถือว่าได้รับการช่วยเหลืออย่างดีครับจากหัวหน้าเจ้านายครับรวมถึงการได้รับสิทธิพิเศษโดยตัวนะครับใครทำมาค้าขายก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าประจำซื้อของคุณอย่างต่อเนื่องนะครับ ต่อมาวันที่17ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระราหูจะย้ายราศีมาอยู่ที่เรือนการงานนะครับก็ถือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงหนุนหลังเรื่องของหน้าที่การงานของคุณอย่างดีครับ ใคร ทำมาค้าขายก็หมายถึงลูกค้า ยังคงต่อเนื่องครับซื้อของคุณต่อเนื่องรวมถึงมีเกณฑ์ได้เกี่ยวข้องกับ การทำมาค้าขายในเรื่องของการนำเข้าส่งออกด้วยนะครับเจ้ามิถุนจะได้เกี่ยวข้องแล้วครับนับจากวันที่17ตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยครับเรื่องของการขายออนไลน์ค้าขายทางไกลก็มีโอกาสเนี่ยได้ดีครับหรือว่ากลุ่มของเรื่องของโซเชียลมีเดียคุณสามารถเนี่ยได้สตังค์ด้วยนะครับ การสังคมภาพรวมครับดาวพระอาทิตย์ครับวันที่1ถึง18 ตุลาคมก็ยังคงดีนะครับเจ้าเรือนสาชะ มาอยู่ที่เรือนพันธุจะนี่งานบริษัทงานองค์กรคุณยังมีเปิดโรงงานที่เป็นมิตรแต่อยู่นะครับ ทำมาค้าขายก็ยังค้าขายได้ดีอย่างต่อเนื่องครับรวมถึงมีเกณฑ์ได้ ขยับขยายต่อยอดธุรกิจได้อยู่นะครับ แต่ต่อมาช่วงวันที่18 ตุลาคมนะครับเป็นจนถึงสิ้นเดือนต่อจนถึง17 ตุลาคม17 พฤศจิกายนเลยนะครับชาวมิถุนต้องมองว่า ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนับจากวันที่18เป็นต้นไปเนี่ยมักจะติดขัดมีปัญหาล่าจ้าโดยเฉพาะการดีลงานเสนองานขายของให้กับลูกค้ารายใหม่หรือว่าการอู้คุยกับ คนที่อายุน้อยกว่านะครับหรือว่าทำงานบริษัทองค์กรก็ต้องดูตัวนะครับคนที่ต่างเพศหรือว่าอายุน้อยกว่าก็จะมักสร้างปัญหาให้นะครับใครที่มีลูกน้องบริวารต้องดูแลเอาใจใส่ติดตามผลงานให้ดีครับมีเกณฑ์จะสร้างปัญหาให้ได้หรือว่าเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆของเจ้าลัคนาราศีมิถุนอ่านให้ดีให้รอบคอบก่อนจะเซ็นอย่างนะครับ โดยในเดือนตุลาคมนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีมิถุน ต้องการเสริมดวงด้านการงานครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับทำบุญเป็นจำนวนสตังค์จำนวนตีลงใต้19 บาท เลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงการเงิน เจ้าลัคนาราศีมิถุนครับคุณมีดาวพระจันทร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินครับเราจะดูวันเป็นช่วงวันนะครับดูดวง เจ้าเรือนการเงินและก็ดูดาวอื่นประกอบเรื่องของการทำมาหารายได้นะครับ ช่วงวันที่8ถึง9นะครับเจ้าเรือนการเงินมาเป็นเกษตราธิบดีนะครับอยู่ช่วงนี้ถือว่าการเงินการทำมาหารายได้ของเจ้าลัคนาราศีเมถุนถือว่าดีเช่นนะครับสามารถใช้เป็นวันดีๆวันมงคลเลยนะครับในการเสนอดีลงานขายของแล้วก็ได้ยอดขายที่ดีครับ13ถึง14 ตุลาคมครับก็ยังคงดีนะเป็นราชโชคครับการเงินช่วงนี้อยู่ที่เรือนพันธุด้วยนะครับเหมาะสำหรับท่านใดที่ดีลงานเจรจาค้าขายสำคัญใหญ่ๆนะครับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ครับ ขายสินค้ากำหนักๆหรือว่าขายรถยนต์ขายบ้านขายที่ดินช่วงนี้ได้ดีครับนัดวันกับลูกค้าได้ดีครับ หรือว่างานบริษัทองค์กรช่วงนี้มีเกณฑ์ได้ ทำผลงานได้ดีนะครับเสนออย่างกระพานได้ง่ายนะครับเรื่องของสตังค์ก็มีรายได้พิเศษครับ วันที่22ถึง23ครับช่วงนี้เจ้าเรือนการเงินอ่อนกำลังนะครับอยู่ที่เรือนมรณะ ต้องมองให้เจ้าลัคนาราศีมิถุนครับ ต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินครับอาจจะมีส่วนรั่วไหลได้นะครับบางท่านก็ทำมาหารายได้ได้สตังค์บ่ได้เป็นไปตามเป้าหมายหรือว่าอาจจะได้ครับเพียงแต่มันมีรายจ่ายหนักหรือว่าระมัดระวังเรื่องของบัญชีรับจ่ายนะครับเรื่องของ ส่วนรั่วไหลสตังค์ได้นะครับ วันที่28ถึง29นะช่วงนี้ เรื่องของการเงินถือว่าดีครับอยู่ที่ลาภะเป็นมหาจักรแล้วเป็นอุจจาวิราชต้องบอกว่าเป็นวันดีๆเช่นเดียวกันนะครับในการเสนอขายของให้กับลูกค้าหรือว่าเปิดกิจการร้านค้าก็ได้สตังค์เข้ามาจะหนักนะครับ รวมถึงการมีโชคลาภทางด้านการเงินจากการลงทุนด้วยนะครับ ช่วงวันที่30ถึง31ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับการทำมาหารายได้ช่วงนี้ก็ถือว่าเนี่ยได้ดีครับได้สตังค์หนักเพียงแต่มันเก็บไว้บ่อยู่หรือว่ามีรายจ่ายเป็นส่วนหลายตัวมาครับ ระมัดระวังเรื่องของการเดินทางไกลตัวนะครับอาจจะมีรายจ่ายเรื่องของรถลาหยุดยานพาหนะนะครับ ส่วนที่เหลือก็ถือว่าการเงินปกติครับส่วนเรื่องของรายรับรายจ่ายและก็สภาพคล่องนะครับ ดาวพระศุกร์ตลอดเดือนนี้ถือว่าปกตินะเป็นอุดมเกณฑ์อยู่ที่เรือนศาสตร์ชาติด้วยนะครับเจ้ามิถุนอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางไกลที่หนักขึ้นการเข้าสังคมนะครับภาษีสังคม หรือว่าอาหารการกินนะเริ่มเปิดโรงงานก็ดีนะครับก็ต้องวางแผนให้ดีบริหารให้ได้เพราะว่าการเงินภาพรวมก็ยังคงทำมาหารายได้ได้ปกติดีนะครับถือว่าการเงินคล่องตัวนะครับ แล้วก็ดาวพระอังคารครับเรื่องของลาภผลทางด้านการเงินจากการลงทุนช่วงนี้ ถือว่ามีโดยตรงครับเรื่องของอยู่ที่เรือนพุทธะจะนี่นะครับเพียงแต่มันอยู่ที่เรือนเป็นตำแหน่งพระในบรรทองว่ามันจะได้บัตรต่อเนื่องครับมองว่าถ้าเป็นการลงทุน ทางด้านการเงินนะครับก็ต้องดูแลดูให้รอบคอบนะครับวางแผนดูข้อมูลให้ดีครับมีเกณฑ์ที่อาจจะใช้เวลาพอสมควรนะครับในเรื่องของการลงทุนนะครับ โดยในเดือนตุลาคมนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีมิถุนต้องการเสริมดวงด้านการเงินครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจาก พระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้15 บาทเลขกำลังของดาวพระจันทร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีมิถุนครับคุณมีดาวพระพฤหัสบดีครับเป็นดาวจุลปัตตนินะครับเรื่องของคู่ครองและก็คนฮักครับ เอาดูดาวอื่นประกอบเรื่องของความฮักของกรรมนะครับท่านใดที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนฮักอยู่แล้วช่วงนี้ดาว พระฤหัสบดีจรถอยหลังนะครับก็ถือว่าเป็นราชโชคก็จริงนะครับอยู่ที่ลาภะตัว ต้องเอาใจใส่กันนะครับท่านที่มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วนี่อาจจะมีเวลาให้กันน้อยลงหรือว่าหน้าที่การงานอาจจะยังให้ มีเวลาบ่ใครต้องการพ่องนะครับก็ต้องอู้คุยกันนะครับแต่ภาพรวมก็ยังส่งเสริมกันดีนะครับภาพรวมคนในครอบครัวหรือว่าดวงชะตายังคงสมพงษ์แล้วก็ส่งเสริมการใช้ชีวิตหรือว่าประคับประคองถนอมใจกันส่งเสริมดวงโชคลาภเพื่อกันและกันด้วยนะครับ ในกระดาวพระศุกร์ก็ยังถือว่าให้คุณอยู่มีโอกาสได้พยายามอู้คุยกันนักครับ ส่วนผู้ที่ยังโสดนะครับดาวพระศุกร์และก็ดาวฮักใหม่ก็ถือว่าตำแหน่งดีครับตลอดเดือนนี้ เจ้าลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่ยังโสดช่วงนี้จะมีเสน่ห์หนักขนาดนะครับมีโอกาสพบฮักหรือว่าคนถูกใจมาคุยจากการ รู้จักกันจากการเดินทางเจอกันหรือว่าพบเจอทางโซเชียลมีเดียก็ได้นะครับอู้คุยกันได้ครับช่วงนี้ดาวแห่ง ความฮักและก็ดาวแห่งฮักใหม่ก็ถือว่าเปิดอยู่นะครับอู้คุยกันแล้วมีเกณฑ์จะเข้าใจกันอยู่แล้วก็พยายามอู้คุยกันหนักปรึกษาญาติผู้ใหญ่ไว้ตัวครับเพราะว่าดาวแห่งการเป็นคู่ครองก็ยังถอยหลังอยู่นะครับ โดยในเดือนตุลาคมนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีมิถุน ต้องการเสริมดวงด้านความฮักครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้19 บาทเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ก่อนเข้าสู่ช่วงดวงโชคลาภกระผมขอเป็นสะพานบุญ ขอเชิญชวนกัลยาณมิตรผู้มีบุญสัมพันธ์ทุกท่าน ร่วมทำบุญวัดป่าเขาน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมบุญเจ้าภาพติดหลายมาต่างไหม หน้าบันและรอบพระอุโบสถ ตามกำลังศรัทธาและกำลังทรัพย์ของทุกท่านครับ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไป รายละเอียดติดตามได้ที่เพจวัดป่าเขาน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ และขอกราบอนุโมทนาบุญร่วมกับกัลยาณมิตรทุกท่านครับ ดวงโชคลาภ ชาวลัคนาราศีมิถุนครับ คุณมีดาวพระศุกร์ครับเป็นดาวจุลปุตตะนะครับ โชคลาภที่รับจากตัวเก่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ช่วงตลอดเดือนตุลาคมครับดาวพระศุกร์ ยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนสหัชชะนะครับ เป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ปฐมเกณฑ์ ช่วงนี้เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณก็คือ เลขเกี่ยวกับ การเดินทางระยะใกล้ๆของคุณครับ เลขเกี่ยวกับพี่น้อง เลขเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารของคุณ เลขใต้เบอร์โทรของคุณ หรือเลข1ครับ ส่วนดาวที่คุณตนันโชวาสนาครับในเดือนตุลาคม ช่วงวันที่1ถึง2ตุลาคมครับ ดาวเด่น ดาวพระพุธหรือเลข4ดาวรองดาวพระอาทิตย์หรือเลข1ครับ ต่อมาช่วงวันที่15ถึง17 ตุลาคมครับ ดาวเด่นดาวพระอาทิตย์หรือเลข1ดาวรองดาวพระเกตุหรือเลข9ครับ โดยในเดือนตุลาคมนี้ครับ หากเจ้าลัคนาราศีมิถุน ต้องการเสริมดวงตะนันโจกลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้ 6 บาท เลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ